สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์กับผม NT Channel ในเซิร์ฟ โกลบอล กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เว้ยบอกเลยว่าคอนเทนต์อันเนี้ยเป็นที่ผมอยากทำมานานละและก็มีคนขอมาพอดีโอ้โหผมแบบดีใจมากนะฮะแต่ตอนนี้ยังปั้นตัวละครไม่เสร็จเลยแต่เราก็จะมารีวิวอีกทีตอนที่เราปั้นเสร็จนะครับแต่ตอนนี้ก็จะรีวิวไปก่อนที่มีนะฮะซึ่งวันนี้จะมาในคอนเทนต์ที่จะลงทีมอิจิโกะทั้งทีมนะครับผมตอนนี้ก็มีประมาณ5ตัวละครมั้งสำหรับอิจิโกะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยแล้วกันนะฮะก็จะเอาอิจิโกะนะครับผมไปใส่ใน arena นั่นเองนะครับทีมหลักของผมที่เล่นอิจิโกะก็มีประมาณ3ตัวอยู่แล้วนะครับผมก็มีอิจิโกะขาวอิจิโกะฮอลโลแล้วก็อิจิโกะล่าสุดท้ายนะครับก็คือ3ตัวละครหลักอยู่แล้วในทีมผมนะฮะเดี๋ยวเราใส่ตัวนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับผมเล่นแบบว่าให้ครบเซตใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่ามีคนขอมาเราก็จะจัดให้เลยละกันนะฮะ นี่ครับผมคอนเทนต์ของเรานะครับผมที่ผมคิดค้นมาแล้วก็มีคนขอมาพอดีด้วยที่ผมยังไม่ทำเพราะว่านี่เลยครับผมจุดเด่นของผมคือ ตัวละครตัวนี้ยังไม่ได้ปั้นนะฮะเพราะว่ายังเป็นกรอบฟ้าอยู่แต่ไม่เป็นไรครับผมเราจะเอามาตายโง่ๆไปแล้วกันนะฮะไม่ได้หวังอะไรมากมายกับตัวละครตัวนี้นะครับ เพราะว่าตัวละครหลักของเราก็เป็นอิจิโกะนะครับเฮ้ยแต่ลืมไปอิจิโกะทุกตัวนี่หว่า โอเคทุกคนตอนนี้เรามีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะครับทุกคนนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยครับผมแบบว่าเซอร์ไพรส์คนดูนิดนึงนะครับผมนี่ครับผมอิจิโกะร่มของเราขึ้นกรอบส้มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนแรกผมจะไม่ปั้นแล้วเว้ยแต่เพื่อคนดูนะครับเราก็ต้องจัดกันหน่อยละกันนะครับเพื่อคนดูของเรานั่นเองนะครับเจ็ดเคถ้าใครบอกว่าผมไม่รักคนดูนี่คือแบบไม่ใช่แล้วนะนั่นเองนะฮะโอเคครับทุกคนเราเข้ามาสู่ในสนามประลองไปที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้อยู่ลำดับที่22นะครับผมมาผมต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าผมแพ้ขออภัยด้วยนะทุกคนนะอันนี้คือคอนเทนต์เพื่อความฮาโดยเฉพาะเลยนะครับผมเล่นขำๆนะครับผมไม่ซีเรียสนะครับเรื่องชนะหรือแพ้นะครับแต่ขอเปิดเสียงเกมนิดนึงแล้วกันเนาะเพื่ออรรถรสของการผู้ชมนะครับผมประมาณนั้นเลยแล้วขอตีคนพลังน้อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็ขอดู speed นิดนึงแล้วกันนะครับ ขอเลือกตำแหน่งก่อนแล้วกันนะฮะก่อนที่จะเล่นอะไรพวกนี้ตอนแรกผมจะขอว่าจะใส่ซันงิสึหนุ่มมาแต่ผมไม่เอาดีกว่าไม่เป็นไรครับผมเพื่อคนดูครับเอา5ตัวละครคือ5ตัวละครครับแต่ขออนุโลมในการใส่ตัวหลังนิดนึงแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคเราไปเริ่มเกมกันเลยละกันนะครับผมบอกเลยว่าตัวแบกแทบไม่มีเลยครับผมเพราะว่าตัวแบกผมตีแค่แถวตรงนะครับผมแค่2ตัวละครแล้วถ้าไม่ตายคือเราแพ้นั่นเองนะฮะ เปิดมาด้วยทีมเราก่อนครับก็คือเนลเรียวนะครับผมกระโดดม้ายูนิคอร์นเข้าไปกระแทกที่หน้าครับผมติดเลือดไหลกระจุยกระจายแม่ประนอมทั่วไทยครับผมแล้วก็อิจิโกะขาวสับไปปับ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 ตูมแรงๆครับผมแล้วก็ติดใบไป2 3ตัวละครเลยเหรอแล้วก็เซโร่ครับผมของออนโร่เข้าไปที่หน้า2ตัวละครขอจับตายได้ไหมจับตายเป็น1ตัวละครถือว่าได้อยู่ครับแล้วก็อิจิโกะล่าสุดท้ายฟาดไปครับผมตาย2ตัวละครไหม2ตัวสวยครับผมแต่ตอนนี้คือยังชะล่าใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามีตัวพลิกเกมอยู่คือเคมบาจินั่นเองนะครับเป็นตัวพลิกเกมของทีมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมต้องอย่าเพิ่งชะล่าใจนะตอนนี้นะครับเปิดมาที่มัตสึโมโตะก่อนเลยครับพายุทอร์นาโดปับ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 โอ้โหติดโกลาหลแล้วติดใบเบลละกู ตีไปปับปับตาย3ตาย2ตาย1โอเคได้อยู่ตาย3ตาย2ตาย1คืออะไรวะ เคมบาจิฟาดถูกตัวละครด้วยครับผมเป็นตัวที่ผมอยากให้ฟาดอยู่แล้วดีนะไม่ฟาดแถวนอนผมแล้วก็ตีมาไม่เป็นอะไรมากแต่เราได้ซันเงสึร่างหนุ่มช่วยชีวิตไว้คือฆ่าเคมบาจิไปปังโอเคน่าชนะแล้วครับผม easy gaming ไปเรียบร้อย แต่เอาความจริงก็ไม่ easy หรอกครับใจแทบจะวายมาแล้วครับผมทีมต่อไปนะครับพลังโคตรห่างเลยทุกคน 470,000 กับ 1,100,000 โอ้ my god คือผมรู้แหละผมรู้อยู่แล้วว่าคือผมแพ้แน่นอนนะครับแต่อันนี้คือเพื่อเล่นความสนุกล้วนๆเลยนะครับทุกคนนะขอค่าแบบให้สูสีนิดนึงละกันนะครับเพราะว่าพลังของพระเอกต้องช่วยชีวิตเราไว้นะครับผมของตัวประกอบสินะโอเคไม่เป็นไรมาเริ่มเปิดมาที่เนลเรียวของเรานะครับผมกระโดดไม้ยูนิคอร์นเข้าไปกระแทกที่หน้าครับผมติดอะไรไหมไม่ติดอะไรทั้งสิ้นแล้วครับอิจิโกะขาวฟาดไปปับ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 เปี้ยงโอ้โหไม่เข้าเลยทุกคนเอ้ยขอฮอลโลจับตายได้ไหมขอร้องแหละจับตายเถอะฮอลโลขอขี้ลูกไม่ขี้โอ้ my god ชินเดรุเรียบร้อยฉันแตกฉันจะแตกไหมซันเงสึร่างหนุ่มขอปิดงานแบบรอๆซันเงสึร่างหนุ่มคืออะไรมันชื่ออิจิโกะรอบสุดท้ายไม่ใช่เหรอโอเคได้อยู่ครับจับตายไปหนึ่งตัวละครนะครับถือว่าได้อยู่ครับผม ไปใบไปก่อนแล้วก็ฟาดไปแรงๆขอโอ้โหตีไม่เข้าทุกคนคือกองหน้าเขาอึดหรือว่าผมตีเบาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ โอ้โหซันเงสึร่างหนุ่มร่างหนุ่มอะไรร่างธรรมดาเนี่ยฟาดมาโอ้โหลดโกรธไปก่อนนะผมแล้วก็โอ้โหผมบอกเลยว่าชินจิฟาดทีหน้าแหกว่าแล้ว <laughs> เรสกะเดโชฟาดมาปังโอ้โหหายเกลี้ยงเคมบาจิฟาดมาพระเอกก็พระเอกเถอะก็แตกเหมือนกันแหละครับผมเหลือแค่อิจิโกะฮอโร่เพียงตัวเดียวเท่านั้นขออีกสักตัวละครได้ไหมขอยื้อก่อนได้ไหมแต่น่าจะไม่รอดครับผมน่าจะไม่รอดนะครับตายไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับผมพลังพระเอกเหรอจะสู้กรอบรุงทั้งทีมมาครับผมทีมที่3ที่เราจะมาเจอกันนั่นคือทีมนี้เลยบอกเลยว่าเจอผมแน่เจอผมแน่ผมขอโยกแป๊บนึงนะอิจิโกะฮอโร่ขอเปิดเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะครับตอนนี้ก็พลังเขาอยู่ที่ 500,000 ครับมากกว่าเรา 30,000 นะครับผมแต่ผัด speed เราได้เปรียบนะครับน่าจะมีโอกาสชนะมากกว่านะครับโอเคมาเลยครับผม บอกเลยว่าอิจิโกะต้องโชว์ประสิทธิภาพของพระเอกของเจ้าแล้วตัวพระเอกหัวส้มของเรา จะลบคำสบประมาทของตัวพระเอกหัวส้มได้หรือไม่มาดูกันครับผมเนวเรียวเปิดมาปรับ stun ไปหนึ่งตัวละครถือว่าดีมากๆแล้วก็อิจิโกะขาวฟาดไปโอ้โห โคตรแรง แล้วก็ขอเก๊กหล่อหน่อยละกันนะครับรอบสุดท้ายก็คือจับตาย2ตัวละครแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลย หน้าหายฮอโร่โชว์ลูกโชว์เข้าไปลูกว่าพี่แรงแค่ไหนยิงเซโร่ไปติดขีด้วยเป็นยังไงล่ะกระหน่ำตายไปอีก2แล้วก็ ปิดฉากด้วย บังใครของอ้าวเฮียไม่ปิดแล้วก็ตีธรรมดาปิดฉากด้วยบังใครครับผมนี่ยังปิดฉากอยู่เกือบไม่ปิดแล้วเป็นยังไงอะครับผมก็ชนะจนได้โอ้โหผมบอกเลยว่า ไงภาพผมเอาจริงอะก็ชนะอยู่แล้วครับผมมาครับผมขออีกทีมหนึ่งละกันทีมสุดท้ายและรอบที่4แล้วครับผมมา พลังเขา 780,000 ผม 470,000 มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมมาเริ่มกันเลย คือแบบอันนี้คือ4รอบติดต่อกันไปเลยนะครับผมให้หนำใจไปเลยครับผมแล้วถ้าอยากให้ผมทำทีมอะไรอีกสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมมาเปิดมาที่เนวเรียวกันเลยครับผมกระโดดไม้ยูนิคอร์นเข้ามากระแทกที่หน้าปับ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  stun ไหม stun ไปหนึ่งตัวละครก็คือเบียร์ผมถือว่า stun ถูกตัวมากลูกอิจิโกะขาว ขี้มันมากแล้วก็ ใบไปอีก2ตัวละครครับผมแล้วก็อิจิโกะเล่าท้ายครับผมตายไป2ตัวละครแล้วก็ยิงเซโร่ของอิจิโกะฮอนโร่ไปอีก2ตัวละคร ขอตายสัก1ตัวละครก็ยังดีครับ คือแบบชนะไปแล้ว 70% นะครับผมแล้วก็ตีไปเลยละกันแล้วก็ตีฟาดปิดฉากไหมปิดฉากด้วยฮอนโร่หรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ปิดนะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมจิโกะเล่าท้ายเขาเปิดมาด้วยครับผมผมจะตายหรือเปล่ามาดูกันปับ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 โอเคไม่ติดคีย์น่าตายแค่ตัวเดียวครับผมแล้วก็เคมบาจิฟาดมาแถวบนก็ไม่เป็นไรดีกว่าฟาดแถวล่างครับเพราะว่าแถวบนผมอึดมากๆตัวละครผมนะฮะมาครับผมปิดฉากหรือเปล่าครับซันเงสึ ร่างหนุ่มของเราไปปับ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 เปี้ยงเรียบร้อยโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับการที่ผมเอาชนะได้นะฮะก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับทีมอิจิโกะ5ตัวละครนะครับเป็นไงครับผมโหดแค่ไหนมาดูกันเลยดีกว่านะครับถามว่าเล่นจริงๆได้ไหมก็เล่นได้นะครับทุกคนนะก็เล่นได้ครับถ้า speed เรามากกว่าหรือว่าพลังโจมตีเรามากกว่าเราสู้ได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมบอกเลยว่าตัวละครอิจิโกะทุกตัวละครนะครับเป็นตัวละครที่ตีแรงทุกตัวเลยนะครับยกเว้นอิจิโกะล่มตัวเดียวละกันเนาะ โอเคครับผมถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปแบบมากๆเลยนะครับผมถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรอีกหรือว่าคลิปทีมอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับบ๊ายบายครับ
Trapping out the bando. Fuck your squad. Trapping out the bando. Fuck your squad.